สวัสดีครับผมพีนะครับจากช่องตามผมลงทุนคริปโตนะครับ วันนี้ก็พบกันในหัวข้ออัปเดตข่าวสารสำคัญประจำสัปดาห์นี้แล้วก็จะมาวิเคราะห์ในส่วนของตัวกราฟคริปโตวันนี้จะมาพูดถึง ในส่วนของตัวของตัว Dogecoin นะว่ามีมุมมองไอเดียในการเทรดยังไงรวมถึงอัปเดตสถานะคลื่นคร่าวๆด้วยนะเผื่อว่าเป็นมุมมองไอเดียในการเทรดที่เป็นประโยชน์ให้กับทุกท่านได้ใครที่ชื่นชอบคลิปนี้อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดหัวใจ กดติดตามนะเป็นกำลังใจกันด้วยนะครับสำหรับใครที่อยากจะเข้ามาพูดคุยอัปเดตแผนเพิ่มเติมในกลุ่มก็สามารถคลิกคำว่าเพิ่มเติมตรงนี้ได้นะครับ แล้วก็เลื่อนลงมาด้านล่างนะหรือทักในส่วนของตัวที่ผมแปะ อ่า หน้าหน้าโปรไฟล์ก็ได้นะครับ ทีนี้ในส่วนของอ่าคนที่เข้ามาก็คือกดตรงนี้ได้เลยครับคำว่าแสดงเพิ่มเติมตรงนี้ จะมีในส่วนของรายละเอียดเพิ่มขึ้นมาด้านล่างนะและเลื่อนลงมาจะมีในส่วนของตัว กลุ่มพูดคุยแผนสามารถทักเข้ามาสอบถามรายละเอียดเพิ่มเติมได้ถึงเงื่อนไขในการเข้ากลุ่ม จะมีเจ้าที่คอยตอบคำถามอยู่นะว่าต้องทำอย่างไรบ้างนะไม่มีค่าใช้จ่าย นะครับฟรี นะครับในส่วนของ ใครที่สนใจอยากจะเริ่มต้นลองเทรดคริปโตหรือว่าทองคำด้วยตนเองว่าจะเป็นหุ้นอเมริกาน้ำมัน นะครับหรือว่าดัชนีหุ้นยุโรปหุ้นอเมริกาเทสลาหุ้นอเมซอนอะไรพวกนี้ก็สามารถคลิกลิงก์ลงทะเบียนตรงนี้นะครับเทรดได้เลยข้อดีนะอันนี้เป็นโบรกเกอร์ของทาง exness ก็คือฝากถอนไวนะครับในเรื่องของไม่มีค่าธรรมเนียมในการถือครองนะถือทองคำครับ run trend ได้ถือ Bitcoin run trend ได้ นะครับแล้วก็ในส่วนของป้องกันตัว stop out อันนี้ผมค่อนข้างชอบนะซึ่งบางโบรกยังไม่มี นะครับอ่ะอันนี้ลองแล้วก็ถ้าเกิดว่าใครสนใจจะลองเทรดก็ ลงทะเบียนได้เลย นะครับ กลับมาที่ข่าวสารของสัปดาห์นี้นะครับผ่านไปแล้วสองวันนะครับวันนี้ วันพุธแล้ววันจันทร์ไม่มีอะไรนะเท่าที่เปิดดูแบบเร็วๆเนี่ยไม่ได้มีอะไรที่ ที่สำคัญมากนะครับ วันอังคารเมื่อวาน เมื่อวานถ้าดูผ่านๆก็มีแค่ตัวเลขของ การสร้างบ้านนะครับแล้วก็ พี เอ็ม ไอ ก็ ยังไม่ไม่ได้มีผลอะไรมากนะครับก็ตัวเลขยอดขายบ้านก็ออกมาค่อนข้างดีกว่าคาดนะ ดีกว่าประมาณนึงเลยนะครับก็ถือว่า เป็นในในทิศทางเชิงบวกนะครับแต่เฟดอาจจะไม่ได้พิจารณาตรงนี้บ้าง นะครับแต่ว่า พี เอ็ม ไอ เนี่ยออกมาแย่นะครับ ถ้าดูก็เวทพอๆกันออกมาแย่พอสมควรนะหายไปประมาณหนึ่งจุดกว่าๆเลย นะครับ ทีนี้อ่ะเรามาดูของวันนี้ดีกว่าแล้วก็ประเด็นเรื่องของสงครามก็เริ่มเบาบางลงนะครับ ของวันนี้คือวันพุธ ช่วงคืนนี้มีอะไรให้ติดตามบ้าง คืนนี้ก็ยังไม่ได้มีข่าวสำคัญอะไรนะครับ พิเศษเลยอ่ะสัปดาห์นี้สัปดาห์ข่าวอาจจะน้อยนะเดี๋ยวเรามาดูวันพฤหัสครับที่ยี่สิบห้า นะครับ วันพฤหัส ก็มีตัวเลขของ จี ดี พี นะประมาณทุ่มครึ่งนะครับน่าสนใจอยู่ จี ดี พี ไตรมาสหนึ่ง ครับของสหรัฐนะครับคาดการณ์อยู่ สองจุดห้า ครั้งก่อนอยู่ สามจุดสี่ ถือว่าคาดการณ์น้อยลงนะถ้าออกมาอยู่ในเกณฑ์สามได้นะ อ่ะมีเป็นผลเชิงบวกนะครับกับการลดดอกเบี้ย นะครับกับการลดดอกเบี้ยหรือการ ที่เฟดอาจจะพิจารณาลดดอกเบี้ยได้มากขึ้นแต่ถ้าออกมาแย่เนี่ย อ่ะอันนี้ อาจจะต้องมาดูอีกทีนึงนะถ้าออกมาต่ำกว่า สองจุดห้า นะครับหรืออาจจะอยู่ที่เกณฑ์สองเนี่ย ก็ จริงๆถ้าออกมาแย่เนี่ยผมมองว่าเฟดน่าจะ ควรลดดอกเบี้ยเร็วขึ้นนะเพราะนั้นอันนี้จะจะเป็นทิศทางตรงกันข้ามนะออกมา ออกมาแย่ อาจจะลดดอกเบี้ยนะครับเพื่อ กระตุ้นเศรษฐกิจ เพราะนั้นถ้าตัวเลขนี้ถ้าอยากให้ทองคำหรือบิตคอยน์ขึ้นต่อก็ต้องออกมาต่ำกว่า สองจุดห้า นะครับต่ำกว่า สองจุดห้า อยู่ในเกณฑ์สอง สองจุดหนึ่ง สองจุดสอง หรือว่าต่ำกว่า สองจุดห้า ยิ่งดีแต่ถ้าออกมามากกว่า สองจุดห้า หรือเท่ากับครั้งก่อนก็คือ สามจุดสี่ หรือ สาม ขึ้นเนี่ย อันนี้อาจจะไม่ได้มีผลอะไรนะครับอาจจะไม่ได้มีผลอะไรมาก นะครับก็ไปดูว่าเฟดเนี่ย จะ ลดดอกเบี้ยตามไทม์ไลน์เมื่อไหร่เลยนะครับ อ่ะแล้วก็ตัวเลขต่อมา ก็จะมีต่อไตรมาสนะครับ สองตัวนะครับ อันนี้เป็นตัวราคานะ แล้วก็ตัวขอเลขยื่นขอรับสวัสดิการการว่างงานครั้งแรกนะครับสองหนึ่งห้าครั้งก่อนอยู่ที่สองหนึ่งสอง นะครับตัวเลขนี้ก็ ยิ่งมากก็ยิ่งส่งผลไม่ดีนะจะตรงข้ามกับไอ้เมื่อสักครู่นี้ ถ้าตัวนี้มากแปลว่า คนว่างงานเยอะนะครับ ก็อาจจะทำให้ถ้าตัวเลขนี้มากเนี่ยการลดดอกเบี้ยก็จะมีผลมากขึ้นนะที่ตัวเลขนี้ออกมามากกว่าสอง สองศูนย์หรือหนึ่ง สองหนึ่งห้ามากขึ้นไปเนี่ย อาจจะกลับกันนะตัวเลขนี้อันอันนี้วิ่งมากอาจจะลดใช่ไหมเพราะตัวเลขเศรษฐกิจดีก็คืออาจจะ ถ้ามากก็คืออาจจะไม่ลดถ้าน้อยอาจจะลดถ้าน้อยอาจจะเพิ่มอ่าน้อยอาจจะเพิ่มแต่เนี้ย จะกลับกันถ้าดันภาพมาก ก็อาจจะลดแทน นะครับ เพื่อกระตุ้นเศรษฐกิจ ประมาณนี้ นะครับในเรื่องของข่าวเนี่ยอาจจะไม่ได้ลงดีเทลอะไรมากนะเพราะว่าผมก็เอาแค่ดูว่าเป็นช่วงไทม์ไลน์ในการเทรดที่มี volume การซื้อขายเยอะดีกว่าให้ระมัดระวังไว้ถ้าเกิดใครไม่อยากเทรดช่วงข่าวพรุ่งนี้ทุ่มครึ่งมีตัวเลข จี ดี พี ก็ส่วนถ้าใครชอบก็ ลองได้ครับเพราะว่ามาหาจังหวะเทรดได้บางทีกราฟมันส่งสัญญาณบอกก่อน นะครับ แล้วก็วันศุกร์ วันศุกร์ วันศุกร์มี พี ซี อี ก็สำคัญนะเกี่ยวกับตัวเลขเงินเฟ้อนะไฮไลท์ผมวางว่าน่าจะอยู่ที่วันศุกร์นะ แล้วก็มีดัชนีด้านการบริโภคประมาณทุ่มครึ่งนะเวลาเดียวกัน นะครับก็คาดการณ์เท่าเดิมเลยนะครับถ้าออกมาติดลบเนี่ย อ่าคราวนี้อาจจะมีผลในเรื่องของการ อ่าขึ้นดอกเบี้ยแล้วนะครับอาจจะต้องลดเร็วขึ้นไหมแต่ถ้าออกมาดีเนี่ยก็อาจจะไม่ได้จำเป็น แต่ตัวเลขนี้เงินเฟ้อ ยิ่งสูงมากก็อาจจะยิ่งไม่ดีมันอาจจะกลับกันนะเพราะพอเงินเฟ้อเอาไม่อยู่เนี่ย อ่าทองคำมันก็อาจจะลงก็ได้นะครับ ประมาณนี้ทองคำหรือสินทรัพย์เสี่ยงเนี่ย อาจจะลงก็ได้เพราะว่า มันไม่มีประโยชน์นะครับ ถ้าตัวเลขยังสูงอยู่มันก็น่ากังวล นะครับแล้วก็ตัวเลขด้านการบริการนะประมาณทุ่มครึ่ง อืม เพราะฉะนั้นผมมองว่าสรุปสัปดาห์นี้มีไฮไลท์อยู่สองวันก็คือวันวันพรุ่งนี้นะครับก็คือตัวเลข จี ดี พี ของอเมริกา แล้วก็วันศุกร์นะครับเป็นตัวเลขของ พี ซี อี นะครับประมาณทุ่มครึ่งเหมือนกันผมมองว่าน่าสนใจทั้งคู่นะครับโดยเฉพาะวันศุกร์ นะครับประมาณนี้ข่าวสัปดาห์นี้น่าจะประมาณนี้ในตารางนะที่เหลือจะเป็นนอกตารางการจะเป็นเรื่องของสงคราม อะไรก็ว่าไป อ่ะทีนี้เรามาดูกราฟของตัว Dogecoin กัน Dogecoin ในภาพของ Time Frame Month เนี่ยขึ้นมาถึงเป้าที่ที่คุยกันแล้ว นะครับที่คุยกันเรียบร้อยแล้วทีนี้พอชนแล้วก็มีการย่อหรือพักตัวค่อนข้างแรงนะ ค่อนข้างแรงตอนเนี้ย โมเมนตัมของชุดเนี้ย น่าจะเป็นการแยก segment ละไซส์ตอนเนี้ยถ้าเราดูเนี่ยเริ่มมีความใหญ่ เริ่มมีความใหญ่นะครับมีความใหญ่ก็คือถ้ามองเป็นไอเดียก็คืออาจจะเป็นถ้ามองเป็นโครงสร้าง sideway ตรงนี้จะเป็นขา A ตรงนี้อาจจะเป็นขา B แล้วก็เตรียมขึ้นขา C อันนี้คือไอเดียที่หนึ่งนะครับ แล้วก็ไอเดียที่สองก็คือ B ยังไม่จบมาวัดกันตรงนี้นะครับวัดกันตรงนี้ ถ้า B ไม่จบตรงนี้ก็จะเป็นแค่อะไรครับ สีฟ้าคือ A น้อย B เบา B น้อย ก็เดี๋ยวมีย่อขา C ซึ่งขา C สามารถมีโลต่ำกว่าขา A ได้เพราะอะไรแรงซื้อกลับมาน้อยถ้าเทียบกับชุด ที่ขึ้นมานะถ้าเอาแค่ตัวปลายปลายไส้มาคิดเนี่ย ก็ยังต่ำกว่า ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ อยู่ยังอยู่ในเกณฑ์ของ ซิกแซก แต่ถ้าเอาเกณฑ์ไส้บนมาคิดด้วยเนี่ย ยิ่งไม่ถึงเลยยิ่งยิ่งถือว่าน้อยใหญ่เลยเพราะนั้นเคสที่สองให้ระมัดระวังการมี new low แต่ส่วนตัวเนี่ยขอตามเคสที่หนึ่งก็คือเคสสีชมพูก็คือการขึ้นของขา C เพราะนั้นตรงนี้ จุดเริ่มต้นของการขึ้นของขา C ก็คืออาจจะเป็น ตรงนี้อาจจะเป็นการขึ้นของ segment ที่หนึ่ง segment ที่สองนะผมไม่แน่ใจว่าชุดเนี้ยมันจบ อ่าชุดที่ตรงนี้ เลยหรือเปล่า อืมใช้คำว่ามีโอกาสเพราะตรงนี้ก็คือเป็น low ต่ำสุด นะครับแล้วก็ตรงนี้ถ้ามองจากกราฟก็คือตรงนี้เป็นหนึ่ง segment สอง segment ตรงนี้เข้าสู่ segment ที่สาม นะครับทีนี้ค่อยๆตามไปทีละท่อนก็ได้เพราะว่าเราอาจจะไม่ต้องไปโฟกัสว่ามันคืออะไรนะครับตามเป็นท่อนที่สาม จุดเริ่มต้นท่อนที่สามก็คืออยู่ที่ ศูนย์จุดศูนย์ห้าสามศูนย์ศูนย์ โดยประมาณท่อนที่หนึ่ง เทียบกับท่อนที่สามตอนนี้ความยาวเป็นเท่าไหร่ครับ ความยาวเนี่ยเกิน หนึ่งร้อยหกสิบสี่จุดแปด นะ เข้าข่ายของเคส Impulse ได้อยู่นะ ถ้าตรงนี้จะเป็นการขึ้นของขา C เนี่ย เป็น Impulse ได้อยู่ ตรงนี้อาจจะเป็นอะไรครับ ขึ้นหนึ่ง ขึ้นสอง ขึ้นสาม แล้วทีนี้อาจจะยังย่อขึ้นสี่อยู่ เพราะฉะนั้นตอนนี้ก็ลุ้นขึ้นห้า หรืออาจจะเป็น none ก็ได้ ส่วนตัวมองว่าเคสนี้ค่อนข้างน่าสนใจอยู่ นะครับยกเว้นว่า ขายออกมาค่อนข้างเยอะจริงๆเนี่ย ตอนนี้ก็ถือว่าขายเยอะนะ overlap หัวหนึ่งนั่นด้วย แปลว่าแรงซื้อยังน้อยอยู่นะครับ เมื่อเทียบกับแรงขาย แรงขายเนี่ย ยังจะอยู่เพราะอาจจะมีคนที่ติดดอยตรงเนี้ย ขายลงมาก่อน เพราะว่า มันราคามันขึ้นมาทดสอบครั้งแรกนะครับ เป็นเรื่องปกติ ทีนี้ มันก้ำกึ่งนะว่าชุดนี้ ถ้าชุดนี้เป็น ชุดเดียวกันก็คือย่อ segment ที่สี่แล้วไป segment ที่ห้า กับอีกเคสหนึ่งก็คือ ไอเดียที่หนึ่งก็คือ segment ที่สี่ ไป segment ที่ห้า ถ้าสี่จบ อันนี้ก็คือไปในทิศทางขึ้นเมื่อปรับชุดจบ ส่วนไอเดียที่สองเนี่ย ถ้ามันเป็นแบบชุดนี้จบตรงนี้เนี่ย ตรงนี้อาจจะเป็นการแยกอ่าคลื่นใหญ่ก็คืออาจจะเป็นการจบหนึ่งหรือ A ในภาพใหญ่ ที่เตรียมย่อสองหรือ B ในภาพใหญ่ ซึ่งถ้าเป็นเคสเนี้ยมันจะย่อได้ลึกกว่าสี่เพราะขอบเขตของมันใหญ่กว่าแค่นั้นเองคือข้อควรระวังของเคสที่สองคือปรับตัวได้ลึก และกินเวลานานกว่า นะครับก็เดี๋ยวต้องมาดูว่าชุดนี้จะจบตรงไหนหนักท้ายน้ำหนักหน้างานตอนนี้ส่วนตัวตามเคสที่หนึ่งก่อนให้คะแนนเก้าสิบ เคสเนี้ยผมให้แปดสิบถึงเจ็ดสิบนะคะแนนยังน้อยอยู่ ตามจนกว่าจะเห็น แรงขายที่เยอะหรือกรอบการ sideway ที่มากกว่านี้ นะครับ ประมาณนี้เพราะนั้นเดี๋ยวเราตาม ขาสี่ว่าจะย่อลงประมาณถึงไหน จุดเริ่มต้นของจุดนี้ที่จบก็คือ ศูนย์จุดสองสองแปดแปดแปด drop ดู time frame week ครับ พอ drop มาดู time frame week ราคาเพิ่งมีการทิ้งตัวลงมาเหมือนเริ่มมีการแยก segment นะ เพราะฉะนั้นถ้า week นี้ปิดเขียวได้เนี่ยก็มีลุ้นที่จะเกิดเข้าสู่รอบของการ rebound เพราะฉะนั้นถ้าเกิดว่าตรงนี้เป็นคลื่นหนึ่งตรงนี้เป็นคลื่นสองตรงนี้เป็นคลื่นสามนะครับ แล้วตรงนี้เป็นคลื่นสี่ ตรงนี้อาจจะเป็นขา A ของสี่ที่ อาจจะเตรียม rebound B นะครับ แล้วลง C แล้วค่อยขึ้นห้า เพราะฉะนั้นถ้าในภาพระยะสั้นของไอเดียนี้แล้วถ้าจบชุดนี้ให้ระวังการดีดต่ออย่างนั้นก็คือเป็นขา B เพราะนั้นเราคอยมีโอกาสที่จะขึ้นต่อ ในภาพระยะกลางนะ ภาพระยะสั้นอาจจะมีการย่อแต่ภาพระยะกลางลุ้นที่จะขึ้นต่อ ส่วนถ้าเป็นไอเดียของการจบก็ยัง support ในการเด้งเหมือนกันทั้งคู่ เพราะว่าอันนั้นจะเป็นอะไรครับ ถ้าเป็นเคสของชุดสีฟ้านะ สมมติว่าตรงนี้คือหนึ่งหรือ A ตรงนี้คือการย่อสองหรือ B เนี่ย ตรงนี้ก็คืออาจจะเป็นขา A แรกอยู่ดี นะครับ ขา A แรก อันนี้เป็น B นี่ B ใหญ่เนี่ยขา A แรกเพื่อเตรียม rebound B อยู่ดี ถ้าจบชุดนี้เพราะนั้นเดี๋ยวเรามาโฟกัสชุดนี้ดีๆว่า มีโอกาสใกล้จบตรงไหน นะครับ ไปดู time frame day ครับ พอเรามาดู time frame day โครงสร้างของราคา ถ้าชุดนี้ลงมาเป็น อ่าขาสี่แบบซิกแซกได้ไหมก็ได้นะไม่ไม่ได้จำเป็นต้องเก็บของเหมือนเคสนี้ก็ได้นะจบแล้วขึ้นห้าแต่ขายมาเยอะเนี่ยโอกาสที่ห้าจะ new high ก็อาจจะลำบากหน่อยแต่ถามว่าพอเป็นไปได้ไหมก็ยังพอเป็นไปได้อยู่ ชุดนี้ก็มีการทิ้งตัวลงมาถ้าดูใน day ก็คืออาจจะรูปแบบของซิกแซกก็คือ A rebound B ลงขา C นะครับลงขา C เพราะนี่เป็นเรื่องของขึ้นปรับ นะครับเราตามเป็น segment ที่สี่ ถูกไหมฮะขาสี่ ซึ่งอันนี้ถ้าอันนี้เป็นขา A แรกนะครับมองมองได้สองไอเดียนะก็คือ A จบกับ A ไม่จบนะครับถ้า A A ไม่จบตรงนี้อาจจะเป็นขึ้นหนึ่งขึ้นสองขึ้นสามขึ้นสี่แล้วเดี๋ยวมีขึ้นห้าอีกแล้วค่อยค่อยจบเพราะนั้นแปลว่าอะไรครับให้ระมัดระวังนิดนึงถ้าเกิดว่าจะเล่นขา B ให้ระมัดระวังการทำโลอีกรอบหนึ่งนะขึ้นด้วย ส่วนเคสที่มันจบนะครับก็คืออาจจะเป็น A ของ flat แทนคือ A B C แล้วเดี๋ยวเตรียมขึ้นขึ้น B ได้เลย นะครับวันนี้สิ่งที่เราจะดูว่ามันจบไม่จบก็คือแรงซื้อชุดนี้ ลองเทคนิดนึงครับตอนนี้มีแรงซื้อกลับอยู่ที่ประมาณเกือบ สามสิบแปดจุดสอง นะก็ใช้คำว่ามีโอกาสจบได้แต่มันยังอยู่ในขอบเขตของอะไรครับของขาที่สี่อยู่ ของขึ้นสี่อยู่ถ้าชุดนี้เป็น impulse อ่ะลองวัดนิดนึงว่าชุดนี้ลงมา อยู่ใน target เท่าไหร่ประมาณ ร้อยเปอร์เซ็นต์ นิดๆไม่ถึง หนึ่งร้อยหกสิบสี่จุดแปด น้ำหนักจะตกไปที่ none นะครับบวกกับชุดนี้เป็นไง retest ลึกไหม retest ไม่เกิน หกหกสี่จุดแปด ก็น้ำหนักตกไปที่ none เพราะฉะนั้นกรณีที่ไม่จบเนี่ยผมมองว่าขาเนี่ยอาจจะเป็น none ได้คือ A B C แล้วอันนี้อาจจะตาม X เพื่อลง A B C ในไอเดียที่หนึ่งนะครับตาม X ถ้าจบชุดนี้ให้ระวังการย่อตัวของขา A นะครับ X เพื่อไป A ส่วนไอเดียที่สองก็คือเคสที่จบแล้วนะครับเคสที่จบแล้วก็คือ ตอนนี้ย่อเป็นแค่ A B C จบแล้ว A แล้วเตรียมขึ้น B หรือเตรียมขึ้น ขึ้นห้า อะไรก็แล้วแต่นะครับ อ่ะเดี๋ยวเรามาดูว่า จะให้น้ำหนักของเคสไหนดีเพราะฉะนั้น ตอนนี้ ข้อควรระวังก็คือถ้าภาพใหญ่ยังไม่ได้เบรกตรงนี้ยังมีโอกาสที่จะลงต่อ segment ที่ห้าเพราะนั้น ส่วนตัวแอบว่า มันน่าจะยัง ยังไม่จบนะน่าจะยังไม่จบอาจจะเด้งเพื่อลงต่ออยู่ นะครับ เรามาดูชุดนี้ว่าจะ rebound ได้ถึงไหน จุดเริ่มต้นของชุดนี้ก็คือ ศูนย์จุดหนึ่งสามเก้าร้อย นะครับเราไปดูสี่ชั่วโมง ถ้ามองชุดนี้ เป็นขาสี่ก็ได้นะก็คืออาจจะเป็นอันนี้ เพราะฉะนั้นส่วนตัวเนี่ยถ้าดูหน้างานเนี่ย อ่าตามเป็นเคสนี้ถ้าตัวเนี้ยให้ระวังนิดนึงนะก็คือมันมีหนึ่ง segment สอง segment ถ้าขึ้น segment ที่สามเนี่ย มันไม่ใช่กับตัวผมมองว่ามีโอกาสที่อาจจะย่อ ได้สักรอบหนึ่งอย่างน้อยเราลุ้นอะไรครับลุ้นสี่เพื่อลงห้า แล้วก็อีกเคสหนึ่งก็เกิดว่าชุดนี้เป็น non นะครับก็คือจะเป็น อ่า A B C แล้วก็เดี๋ยวอาจจะย่อลงขา X ก็ขึ้น A B C กรณีที่มันจะขึ้นต่อเพราะนั้นผมเลยมองว่าภาพระยะกลางเนี่ยขา short ยังพอลุ้นได้ภาพระยะสั้นอาจจะขึ้นต่ออันนี้ก็คือเหตุผล นะครับในการมองระหว่างไอเดียเพราะนั้นเดี๋ยวลองดูชุดนี้ ชุดนี้ตอนนี้อยู่ในกรอบ sideway นะ ถ้าถ้าถ้าหลุดตรงนี้ลงมาผมมองว่าลงต่อได้นะ เนี่ยถ้าปรับตัวหลุดตรงเนี้ยแล้วคอยมีโอกาสย่อตัวลึกนะหลุดโซนนะครับตรงเนี้ยกรอบตรงเนี้ย ศูนย์จุดหนึ่งห้าห้า มีโอกาสลงมาทดสอบโซนด้านล่างแปลว่าอะไรมีโอกาสที่สี่จะจบเพื่อลงห้า หรืออาจจะเป็นการแค่เป็นเคสของขาขึ้นอาจจะเป็น A เพื่อเตรียมย่อ B แล้วไป C อะไรก็แล้วแต่ เพราะฉะนั้นถ้าเกิดว่าหลุดตรงเนี้ยอาจจะเอาในการเล่นหน้า short เพื่อบรรลุเป้าโซนด้านล่างหรือถ้าขึ้นไปเนี่ยหาจังหวะในการ sell นะครับส่วนถ้าเกิดว่าใครจะรับความเสี่ยงในการ follow buy ก็ก็ได้นะไปลุ้นเป้าโซนด้านบน แล้วใช้จุดอ่าจุดเนี้ยอ่าจุดเนี้ยเป็นจุด cut ก็ได้นะครับ เพราะฉะนั้นผมก็เลยวางกรอบการเทรดของ Dogecoin ก็คือ ถ้าราคานะครับ อ่าหลุดโซนนี้ลงมานะครับหลุดโซนนี้ลงมา นี่ ประมาณเท่าไหร่ครับ ศูนย์จุดหนึ่งห้าห้า เราอาจจะ follow sell ลงมานะครับอันนี้อันนี้อันที่หนึ่งก็คือ follow sell ลงมาเพื่อลุ้น target zone ก็คือ ศูนย์จุด หนึ่งสี่แปดเก้า แล้วก็ ศูนย์จุดหนึ่งสี่หกเจ็ด แล้วก็ถ้าลึกๆเลยก็คือ ศูนย์จุดหนึ่งสามสี่ห้า กรณีถ้าเกิดว่ามันลงขาห้าเนี่ยมีโอกาสมาทดสอบตรงนี้ได้แต่ถ้ามันเป็นแค่ขา B เพื่ออะไรที่จะขึ้นต่ออาจจะอยู่ในขอบเขตตรงนี้ก็คือ ศูนย์จุดหนึ่งสี่สี่เก้าศูนย์ ศูนย์จุดหนึ่งห้าศูนย์ศูนย์หนึ่ง โดยประมาณนะครับแต่ถ้าขึ้นไปนะครับ ขึ้นไปเนี่ย กรณีถ้าเกิดว่ามันจะลงต่อผมมองว่า อาจจะไม่เกินสองโซนนี้นะครับ สองโซนนี้ในขอบเขตเดียวกันถ้าขึ้นมาทดสอบแนวต้านตรงนี้ ก็อาจจะจังหวะในการ sell หรือ short ได้นะครับ ศูนย์จุดหนึ่งหกเจ็ด ศูนย์หนึ่ง แล้วก็ ศูนย์จุดหนึ่งหกเก้าหกแปด แล้วก็อีกแนวหนึ่งก็คือ ศูนย์จุดหนึ่งเจ็ดสองเจ็ดเก้า แล้วก็ ศูนย์จุดหนึ่งเจ็ดหกหกเจ็ด แล้วก็อีกแนวหนึ่งก็ครับก็คือ ศูนย์จุดหนึ่งแปด สองสาม แล้วก็ ศูนย์จุดหนึ่งแปดเจ็ดหกเจ็ด นะครับส่วนตัวมองว่าแค่สองโซนเนี่ยคิดว่าน่าจะมีการ ย่อหรือพักตัวได้อาจจะรอแท่งเทียนกับตัวก่อน นะครับส่วนถ้าขา buy ก็อาจจะมารอเล่นรอบเด้งตรงนี้แทนนะครับประมาณนี้ส่วนตัวเนี่ยอาจจะรอเด้ง short ที่โซนนี้นะครับรอแท่งเทียนกับตัวแผนของ Dogecoin มองประมาณนี้ น่าจะพอเป็นมุมมอง ไอเดียในการเห็นให้กับพี่ๆเพื่อนๆทุกท่านได้อยู่แล้วก็เช่นเคยครับใครที่ชื่นชอบการวิเคราะห์นี้อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามกดหัวใจ เป็นกำลังใจกันด้วยสำหรับคลิปนี้ขอให้ทุกท่านโชคดีมีกำไรในการเทรดในวันนี้สำหรับคลิปนี้ขอบคุณมากสวัสดีครับ